สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ มีโอกาสมาชมบ้านลุงแก้วไม้เก่าจ้า จากที่พาท่านผู้ชมชมบรรยากาศรอบๆของบ้านลุงแก้วไปแล้วก็ มาชมทีละหลังเนาะจ้าเนาะ ทางช่องก็ได้ นำบ้านหลังนี้มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็นบ้านหลังแรก เป็นบ้านทรงโมเดิร์นมีขนาดหน้ากว้าง 5 เมตร คูณยาวหรือว่าลึก 6 เมตร สรุปก็คือ5คูณ6เมตร เดี๋ยวมาชมรอบๆไปนำกันเนาะว่าบ้านลุงแก้วหลังนี้สิงามส่ำใดถูกใจท่านผู้ชมบ่ ไม้ที่ทางร้านลุงแก้วนำมาใช้ก็เป็นบ้านไม้เก่าจ้าลุงแก้วรับซื้อบ้านไม้เก่ารวบรวมมาไว้เนาะ แล้วก็ทยอยเอามาเฮ็ดเป็นบ้านทรงนั้นทรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหรือว่าได้ ไผสนใจก็สามารถสั่งทางร้านได้จ้า สั่งเฮ็ดตามแบบที่เฮามักได้หรือว่าเอาตามแบบที่เฮาเห็น ที่ทางช่องนำมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนี่ก็สามารถเฮ็ดได้คือกันสั่งได้คือกันจ้า บ้านทุกแบบทุกสไตล์นี่บ่ตายตัวเนาะสามารถสั่งทางร้านเฮ็ดได้ปรับได้แก้ได้ ตามความชอบของลูกค้าเลยทางร้านก็ สามารถเฮ็ดตามที่ลูกค้าต้องการจ้าสำหรับบ้านหลังนี้ก็มี เสาทั้งเบิด12ต้นจ้า อยู่ในราคา 300,000 บาทพร้อมติดตั้งฟรี การจัดส่งของทางร้านลุงแก้วก็ส่งทั่วไทยยกเว้น3ชายแดนภาคใต้จ้าทางร้านบ่สามารถไปส่งให้ได้เนาะ ค่าจัดส่งหรือว่าค่าบ้านนี่ก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่จ้าเพราะว่ามีค่าวัสดุแพงขึ้นหรือว่าค่าน้ำมันก็แพงขึ้นทางร้านก็เลยต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์เนาะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เคยเบิ่งคลิปบ้านของทางร้านลุงแก้วไปดนมาแล้วเนาะที่ทางช่องได้ลงไว้นี่ราคาอาจจะเป็นราคาหนึ่งปัจจุบันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนแล้วเนาะ ในส่วนของราคาบ้านนี่จะบ่คงที่เนาะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดไปเบิ่งคลิปเก่าก็ ราคาอาจจะบ่แม่นตรงนั้นแล้วอาจจะมีขึ้นมีลงตามสถานการณ์จ้าทางช่องก็จะพยายามนำข้อมูลล่าสุดมาฝากท่านผู้ชมอยู่เรื่อยๆก็ รอติดตามได้เรื่อยๆจ้าหรือว่าไผสนใจอยากเข้าไปชมเพจลุงแก้วไม้เก่าก็เข้าไปเบิ่งได้คือกัน สามารถติดตามได้เนาะ ต่อไปก็ขึ้นไปชมบนโตบ้านกันเลยจ้า ก่อนเข้าโตบ้านก็มีประตูไว้ให้1ชุด ขึ้นมาก็จะเป็นระเบียงโซนด้านหน้าพร้อมม้านั่ง ระเบียงตรงนี้มีขนาดประมาณ1.50 เมตร 3 คูณเมตร 50เนาะสำหรับระเบียงม้านั่งด้านหน้า ถัดไปนั่นก็คือระเบียงแดดจ้า เป็นระเบียงแดด ขนาดยื่นออกไปประมาณ 2 เมตร ขนาดระเบียงแดดก็คือ กว้าง 2 เมตร คูณยาว 6 เมตรเนาะ เดี๋ยวไปชมภายในตัวบ้านกันก่อนจ้า ภายในตัวบ้านนี่มี 1 ห้องนอน บ่มีห้องน้ำ มีประตู 2 ชุด ด้านหน้านี่เป็นแบบบานเลื่อน สไลด์ไปทางขวามือฝั่งเดียว ห้องนอนนี่มีขนาดประมาณ3คูณ4เมตร50ภายในห้องนี่ ฝ้านี่ก็เป็นฝ้าไม้จ้า สายไฟก็เดินสายไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วตามจุดต่างๆเนาะ ลูกค้าสามารถเอาไปติดหลอดไฟได้เลย หรือว่าอยากให้ทางร้านติดให้ก็สามารถสั่งได้ แต่ว่าจะถูกใจบ่นี่ก็ ขึ้นอยู่กับลูกค้าเนาะจ้า ในส่วนของผนังนี่ยังบ่ได้บุผนังให้ แต่ว่าสามารถสั่งทางร้านเฮ็ดได้จ้า บ่ว่าสิเป็นบุด้วยไม้อัด ไม้จริง หรือว่าสมาร์ทบอร์ดก็สั่งได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยจ้า ประตูที่เห็นด้านหน้าท่านผู้ชมนี่คือเป็นประตูโซนด้านหลัง เป็นแบบบานเปิด เป็นประตูชุดที่2เนาะ ข้างหน้า1ชุด ข้างหลัง1ชุด หน้าต่างของห้องนี้ก็มีอยู่2ชุดคือกันจ้า 2ฝั่งซ้ายกับขวา เป็นแบบบานเลื่อน สไลด์ไปฝั่งหนึ่งคือประตูด้านหน้าเลยจ้า ต่อไปก็จะพาท่านผู้ชมเปิดประตูโซนด้านหลังออกไประเบียงแดด นี่ก็คือมีระเบียงแดดจากด้านหน้าทะลุมาถึงด้านหลังเลย สำหรับท่านผู้ชมท่านใดอยากติดหลังคาเพิ่มเติมบ่อยากได้ระเบียงแดดก็สั่งทางร้านเฮ็ดได้คือกันจ้า สามารถปรับแก้ตามความชอบของเฮาเลย หรือว่าไผมักระเบียงแดดแบบนี้ก็ต้องดูแลไม้เป็นพิเศษนิดนึงจ้า กรณีเฮาอยากให้ไม้อยู่นำเฮาได้โดนเนาะ เบื้องต้นก็คือลงสีใหม่กรณีสีเก่าที่ทางร้านทาไว้ให้นี่มันหลุดลอกออกไปหลายแล้ว ก็ซอยได้จ้า สีเก่าหลุดลอกออกไปแล้ว ถ้าโดนน้ำมันก็จะค่อยซึมเข้าเนื้อไม้ ก็จะเฮ็ดให้เนื้อไม้ลดอายุลงมาได้เนาะ ถ้าเราอยากยืดอายุไม้ได้ดนๆ หรือว่าตลอดชีวิต การดูแลรักษาโดยการลงสีใหม่ก็ช่วยได้จ้า เพราะว่ามันจะเคลือบเงาให้กันน้ำ น้ำก็บ่สามารถซึมเข้าได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการดูแลปลวก ปลวกกับสีไม้นี่คู่กันจ้า ถ้าอยากให้บ้านเราอยู่ได้โดนเนาะ การดูแลปลวกก็สำคัญ ปลวกนี่ก็ดูแลบ่ยากสำหรับบ้านน็อกดาวน์วางบนพื้นปูน การดูแลจะง่ายจ้า ขอให้ใต้ถุนบ้านเรานี่ให้สะอาด อย่าให้ดินมากอง ถ้ามีดินมากองนี่คือสิเป็นทางย่างของปลวกเลย เป็นทางย่างเฮ็ดให้ปลวกได้ทำรัง เราก็คือป้องกันโดยการทำความสะอาดอยู่เสมอ แล้วก็สอดส่องดูแล มีการวางแผนการเทน้ำยาปลวกทุกปี 2 ปี 3 ปี แล้วแต่ความเหมาะสมจ้า ถ้าเราดูแลได้เนาะ บ้านเราบ้านไม้นี่ก็อยู่นำเราได้ตลอดชีวิตเลย สรุปบ้านหลังนี้ก็มี 1 ห้องนอน 1 ระเบียงแดด แล้วก็มีระเบียงด้านหน้าพร้อมม้านั่ง มีประตู 2 ชุด อยู่ในราคา 300,000 บาท สามารถต่อรองกับทางร้านได้จ้า การจัดส่งก็ส่ง 100 กิโลเมตรแรก หลังจากนั้นก็แนะนำคุยกับทางร้านโดยตรงจ้า ตามเบอร์ที่แนบให้ท้ายคลิปเนาะ สามารถติดต่อทางร้านได้ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า